เหรอ เออ
น้องพีน่ะชอบน้ำทะเลราดหน้าตัวเองอะ
อะไรนะ ยุพาเปี่ยมสุข ไม่รู้ว่าต้องถามแพรวอ่ะ ถ้าถ้าทางประกาศประกาศเนาะ ยุพาเปี่ยมสุข
แห่วะแห่วะ สวัสดีครับ ไม่เคยแพ้สดนาน
เลยนะ เออเดี๋ยวหนูจะด่ามันให้
ใจร่ม
มันพอเหรอไอ้เนี่ย เออแค่นี้พ่อดูแฮปปี้เล่นน้ำอยู่ เนี่ยเดี๋ยวก็กลับว่าฝนตก
ยังไม่มีการเลยครับยังครับผม เอฟ ซี ขอบคุณครับ
นี่เราเป็นอะไรนะหายอะอะไรเนี่ยแพ้
ยังดีใจนะยังมี เอฟ ซี อยู่
ฮะ พ่ออ่ะเนยไม่โอนให้พ่อเลยอ่ะ รู้ไหม
คนแอคเลยไอ้เหี้ย แอคชิบหายอะ พี่ ชูมือนี้ก่อน
พ่อบอกมันจ้าจ้าจ้าอยู่นั่นแหละ
นะ เทียน หน้าแดงมาแล้วน้ำทะเลราดตัวเองอะ สวัสดีสวัสดีน้าใหญ่ครับ สวัสดีน้องเอ๋ยฟุกขนมหวาน โหดเกินนะครับผมสวัสดีครับพี่เต๋อคิม ยังชกมวยอยู่ไหมครับชอบการชกมวยสไตล์ติดตามอยู่นะครับขอบคุณครับ โกนหนวดบ้างพี่ครับผม
พอยังลูกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ว่าจะโกนละ ยังชกในเมืองไทยไม่จ้าพี่เสือก็ชกอยู่ครับ เสือเด็กๆสนุกใหญ่เลยครับผม ไลฟ์สดขายของ เลยเสือคิมครับผม ไปไหนเสือคิมอยู่ทะเลครับ เสียงเด็กสนุกใหญ่เลยครับผม
ไปเลยเดี๋ยวเราจะไปกินเค้กกันต่อค่ะ
อ่าไปกินเค้กต่อป่ะ
ไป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 
อ่าพอแล้วป่ะอาบน้ำแฮปปี้ลุก พอพอพอเดี๋ยวไปกินเค้กต่อ ไปกินขนมต่อลุก ลุกลุก
ของเล่นนะลูก
ลุกลุกลุก
เป็นไรอ่ะพี่
เอฟ ซี จากโคราชครับผมครับ คิดถึงจัง วานฟุกไม่ยอมเข้ามาบ้านอ่ะทำไมไม่เข้ามา
น้องพี
ยโสครับขอบคุณครับ
โอ้ยกลับบ้านไปละจะไปกินเค้กใครไม่ไปก็ไม่ต้องไป
เอฟซีตลอดการติดตาม
ไปละ
ตั้งแต่น้องยังชกสมัยเด็กๆแล้วขอบคุณมากครับพี่
เร็ว
เอฟ ซี ครับผมครับ ไปเร็วเขาจะกลับมาแล้วพี่ไป ลุก ไปเที่ยวต่อไปครับพี่ไปดูลิงไปดูลิงต่อ วันนี้เอาของฝันไปให้ครับขอบคุณครับฟุกเอาของฝันอะไรมาให้กูอีกวะ
ว่ามันคนเล่า
เบียร์เบียร์เบียร์สองลังพอจบ นี่นี่เดี๋ยวดูไอ้ตัวน้อย ดูไอ้ตัวน้อยหน่อยสิให้ยิน จุ๊มอ่อน จุ๊มอ่อนยิ้มหน่อยอ่ะยิ้มหน่อย ยิ้ม ไม่ยิ้มเลยยิ้มเลยไม่ยิ้มเลย จุ๊มแสงไม่เข้าอะไรวะ แสงไม่เข้าตาหนูเลยวะ จุ๊ม จุ๊มจุ๊มจุ๊มโอ้โหหน้าตาไม่รับบุญเลยลูก
อ่า
อันนี้ลูกคนเล็กนะครับผม เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะหนูนายดังหายไปหมดไม่รู้
แบบนั้น
เอฟ ซี เด็กจันครับผมขอบคุณครับ คิดถึงครับอยากเห็นโชคอีครับ
ไปอับแล้ว เอาลูก
ข้าวๆไหนครับไม่รู้ครับ
ใส่รองเท้าไปรองเท้าอยู่ไหนรองเท้า
เฮ้ยหมึกย่างเหลือด้วย
โอ้ย
ต้องมาตัดผมตัดพ่อแล้วแหละแต่ไม่ตัดหรอก แมนซิตี้วันนี้น่าเล่นไหมครับ
ไปนี่กันละ
ไม่รู้ครับผม อย่าถามผมเลยผมโดนทุกวัน
ใส่รองเท้านี่นะ
เสือคิมคิดว่า
อาบน้ำ
หนึ่งล้านเล็กกับตะวันฉายใครชนะผมก็ต้องตะวันฉายอยู่แล้วครับ น้องผม
ไปอาบน้ำมานี่แล้วลูกตามมา ตามมาเนี่ย
อะไรของแกชลนชนรัศมีแข ไปอาบน้ำ
ด้วยผมน้ำตกไงวะเนี่ย
เออตรงนั้นฝนตกละ
ดูฝั่งเราไม่ไม่มีอ่ะอย่างนู้นน่ะ กุลสีเลย
เก็บ เก็บเก็บ
ฝั่งนี้ฝนตกอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะดูเลย
แย่เลย
ครึ่งนี้ฝนตกครึ่งนี้ไม่ตกครึ่งนี้สว่าง Happy นี่ที่ happy เอ้ย แฮป อะไรวะ แฮป ที่นี่ปี้ที่บ้านนะครับอะไรวะ
แฮปที่นี่ปีที่บ้าน
มึงเล่นอะไรของมึงไงมันกูงง กูว่าอ่านหนังสือไม่ค่อยจะออกอยู่
แก้แก้พับรถเข็นที่ฝนจะตกไหม
ทำไมเป็น
ฝนสาดรถเข็นก็ดีนะ
เอ้ยมันลงลงมาวันเกิดว่ากูกัดจัดค่ายมวยเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับผม สวัสดีโกโก้พับพาจันทบุรี ว่าไงครับ งงไปอาทิตย์เดียวเองเออ บอกเป็นหยัง สวัสดีครับพี่เสือสวัสดีครับ อ้าวเอาแล้วลูกร้องไห้แล้ว ตัวเล็กร้องไห้ซะแล้ว คิดถึงพี่เสือ ผมครับ ไม่ต่อเมื่อเหรอตอนนี้พักอยู่ พักยาวๆ อยากเห็นพี่เสือชกมวยครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมทำใจก่อนแป๊บ ว่าต่อยหรือไม่ต่อย ไม่ต่อยก็ตอนนี้ก็สบายดี มวยมันน่าเบื่อ อ๋อ
อะไร
จะกลับบ้านแล้วลูกรอแฮปปี้อาบน้ำก่อนนะ มาบอกคิดตังค์ยังปะ บอกเลย
พอปะเนี่ย
เอาสองอย่างมาเนี่ยป๋ากินไม่ทันละเอากลับบ้านมาเลยว่ะ
ไอเนี่ย
เออนี่เราใส่รวมมาเลยบอกเขาใส่รวมไปแต่นี่แยกแต่เนี้ยใส่รวมไปแล้ว จะได้ นี่ป๋า จะข้าวห่ออะไรเนี่ย
เออ
ไปเวอร์ช็อป
เยอะเลย
มาเวอร์ช็อปกิน ไม่ได้ทำงาน เสือร้ายเมืองจันทร์สวัสดีครับชกมวยเคยแตกเยอะที่สุดกี่เข็มเก้าเข็มครับผม เนี่ยบนหัว แตกเก้าเข็ม ไปดูเทนชินนั่นแหละ ใครฆ่าน้องเจนนี่ครับเสือคิมไม่รู้ครับ แค่นี้ก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวกลับกลับบ้านก่อน